สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่แสนจะคึกคักสำหรับคนรักเสียงเพลง
คาราโอเกะ แน่นอนนะครับเจอกันอย่างนี้นะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ห้าโมงครึ่งทางช่องห้าแห่งนี้ครับ
ค่ะและวันนี้พิเศษมากๆนะเรามีพิธีกรรับเชิญนะคะซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
จริงเหรอครับ
จากการประกวดเดอะสตาร์
โอ้โหงั้นขอตบมือกับพี่มาร์คพี่โจ
เชิญค่ะ นี่ฉันไม่เข้าใจเลยนะ ทำฉันต้องรายการนี้เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนจำเนื้อเพลง อีฉันต้องบอกไว้ก่อนแล้วแล้วฉันก็ร้องเองเนี่ยร้องดีนะอาจจะบอกเออแนะนำคนอื่นได้แต่ว่าตัวเองจำเนื้อไม่ได้แค่นั้น
เออ
โอ๊ยแล้วทำไมจะต้องเป็นพี่มงพี่มาต้องเป็นพี่โจ้ละหนู
เพราะว่าเราจะให้เข้ากับบรรยากาศนะครับกับการกวดนะครับจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวเลย
ค่ะ ทำไมเหรอวันนี้แขกรับเชิญของเรา
ก็สุดยอดเลย
มาจากเดอะสตาร์
ที่ผ่านมาเนี่ยสามคนสุดท้ายจากเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่สี่
โอ้โหซึ่งสามวันนี้นะคะต้องบอกจริงๆว่าคือความสุดยอดจริงๆ
โอ้โหสุดยอดมาก
เพราะว่ากว่าถึงตรงนี้ได้กว่าจะมายืนตรงสามคนสุดท้ายได้ใช่เรื่องง่ายๆเลย
ใช่ ก็คิดดูแล้วกันนะครับต้องฝ่าฟันนะครับคนทั่วประเทศจากทุกภาคเป็นหมื่นๆคน
เป็นหมื่นๆคนนะคะ
เหลือแค่สามคนเท่านั้นนะครับ
ค่ะใช้เวลาในการคัดเลือกค้นหามานานถึงหกเดือนแล้วทีเดียวนะคะเข้มข้นมากๆเลยนะ
หกเดือนแล้ว เข้มข้นมากเลยนะครับ
วันนี้ทั้งสามท่านสละเวลาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราในวันนี้ค่ะขอต้อนรับน้องต้นน้องแก้มและน้องรุจจากเดอะสตาร์ปีสี่ค่ะ
เออ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้นแก้มรุจ
ต้นแก้มรุด
หนึ่งสี่แปดโหวตเลยโหวตเลย
หนึ่ง เออ
อยากจะทราบความรู้สึกจริงๆความรู้สึกที่ความฝันของเราใกล้เข้ามาแล้วณเวลานี้รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกตื่นเต้นนะครับว่าเฮ้ยเหลือกันแค่สามคนแล้วจริงๆเหรอแล้วก็ โจทย์ต่อไปเนี่ยเราก็ตั้งยี่สิบห้านาทีเราก็ตื่นเต้นว่าเอ้ยจะทำยังไงแต่ว่าก็ต้องซ้อมครับเป็นกำลังใจให้ตัวเองครับ
ค่ะ ทั้งสามท่านนะคะก็ได้รับกำลังใจคนไทยทั้งประเทศมาตลอดเวลาหกเดือนแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
มีอะไรที่อยากจะฝากไปถึงพี่น้องที่เชียร์กันอยู่นะคะคนไทยทั้งประเทศเลยและท่านก็เป็นตัวแทนของแต่ละภาคอยู่แล้วด้วยเนาะฝากเป็นภาษาอ่ะอย่างน้องต้นเป็นภาษาเหนือหน่อยเจ้า
ใช่ ใช่ครับ เออคนเหนืออะไรภาคเหนือ
คนไทยทั้งประเทศเชียร์อยู่นะอ่ะฝากอะไรถึงเขาหน่อย
ก็สำหรับคนไทยทั้งประเทศแล้วก็คนเหนือตัวเองนะครับโดยเฉพาะจังหวัดลำปางนะครับก็เป็นกำลังใจให้ต้นตัวนะครับแล้วก็ต้นจะบอกว่ายังฮักเสมอ
เจ้า
ลืมเบิ้ลนะครับ
อาก็ฮักอาก็ฮักน้องขนาดเลยเจ้า เจ้าก็โวนหมายเลขหนึ่งตลอดเจ้า
ขอบคุณนะครับ
ใช้โทรศัพท์ไข่วอด
โทรศัพท์คนอื่นเจ้า
นั่นไงว่าแล้วนี่ถึงว่าทำไมค่าโทรศัพท์ เอส เอ็ม เอส มันขึ้นเอาขึ้นเอา
ทำไม อ่ะน้องแก้มบ้างลูกมีอะไรจะบอกกับคนไทยที่เทใจเชียร์อยู่เป็นภาษาใต้ค่ะ
ค่ะ
เออ
แก้มนะคะไม่เลดี้นะคะ ก็ขอกำลังใจจากชาวใต้แล้วก็คนไทยทั่วประเทศนะคะ เป็นกำลังใจให้แก้มด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องแก้มตลอดอยู่แล้วซึ่งว่าหยกหัวตัวซับวอดวอดเหล็กซี่เหล็กซี่ตลอด ไม่เคยลืมเลยลูกสาวเอ้ยฮัลโหล
เดี๋ยวนี่คุณภาคไหนคุณได้ทุกภาคเลยนะ
ฉันบอกทุกเบอร์ฉันชอบ
โอ้โหได้หมด
อ่ะ แล้วแล้วน้องรุธคะมีอะไรจะบอกถึงกำลังใจจากคนไทยทั้งประเทศเป็นภาษาอีสานบ้างลูก
ครับก็รุดเด้อครับก็ ซอยให้กำลังใจค่อยในเด้อ หมายเลขแปดเด้อ
หมายเลขแปดคอยก็อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนคอยก็โหวตเลขแปดอ่อนซ้อนแดอ่อนซ้อนแดรุดอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
เอ ออารมณ์เสีย
เอาละค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งสามท่านแต่ที่สำคัญในคาราโอเกมวันนี้ค่ะได้ฟังเพลงเพราะๆจากสามคนสุดท้ายจากนับหมื่นนะคะของเดอะสตาร์ปีที่สี่แน่นอนนะคะพบกับแขกรับเชิญของเราไปแล้ว
ใช่ครับ เอาแน่นอนสิครับตอนนี้ต้องมาดูครับว่าผู้แข่งขันของเรานี่เป็นใครกันบ้างครับเลยครับ
ทีมแรกคุณได้แชมป์สมัยแรกมามาคุณเพลงคุณดาและคุณหมูแฮมทีมบาลานซ์ ทีมที่สองสามสาวเพื่อนกันที่มีชื่อเป็นตัวพีคุณแป้งคุณลูกปลาและคุณปลาทีมฮิปโปพี
แน่นอนที่สุดนะคะสำหรับทีมที่ได้สามคะแนนไปก่อนนะคะทีมนั้นก็จะมีสิทธิ์เข้าไปสู่คาราโอเกมแจ็คพอตนะคะพิชิตเงินรางวัล
หนึ่งแสนบาทครับโอ้โห
หนึ่งแสนบาทนะคะ
แชมป์วันนี้อย่าชะล่าใจนะครับ ทริปเปิลพีนี่เขาไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน
นะคะอามาชิงหนึ่งคะแนนแรกกันเลยดีกว่านะคะชิงกันโดยคุณเพลงและคุณแป้งค่ะ
นะครับ เพลงนี้ครับหนึ่งคะแนนครับฟังของครับ คอยปลอบตัวเอง กดครับ เพลงครับจะเล่นจะโยนครับ
เล่นเองครับ
เล่นเองฟังเพลง
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจฉันคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไร
สิบนาทีเริ่มครับ
พูดค่ะ
ใครมารักฉันทีส่งใครมารักฉันที
ส่งใครมารักฉันทีมีและอีกคำหนึ่ง
ส่งรักโปรดส่งใครมารักฉันที
โปรดส่งใครมารักฉันทีของเอส
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้ เป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดาย ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
และนี่คือเพลงโปรดจงรักฉันทีของอินซี มีความหมายใช่ไหมรุดร้องเพลงเนี่ยแสดงว่ามีอะไรที่มันตรงใจใช่ไหมล่ะ
ก็บ้างครับผม คือบิวเป็นโสดมานานแล้วครับแล้วก็เอา รอที่จะมีสักใครสักคนหนึ่งตอนนี้ครับผม
นี่ ก็เทวดาบนท้องฟ้าจะส่งมาแล้วแต่ว่าหนูอาจจะยังไม่เห็นก็ได้นะจ๊ะ
ใช่ใช่ ก็เตี้ยไงเตี้ยเตี้ย
เตี้ยด้วยแล้วก็เหี่ยวด้วยแต่ว่า
โทษโทษโทษ
ขอบคุณนะที่ช่วยเสมอเลยอ่ะ
อ้าวโทษ
ถ้าไม่ช่วยดีกว่าเอาปิดเบรกเลยฉันจะพัก
ตอนนี้นะครับลาสนะครับนำทริปเปิลพีไปหนึ่งต่อศูนย์คะแนน
ค่ะ
สมศักดิ์ศรีชั้นจริงๆครับและเพลงแรกบาลานซ์นำไปก่อนหนึ่งคะแนนช่วงหน้าผู้ท้าชิงจะสามารถตีเสมอได้หรือไม่ต้องคอยติดตามได้คาราโอเกะ
กลับเข้าสู่รายการคาราโอเกมค่ะตอนนี้เรากับสามคนสุดท้ายของเดอะสตาร์
นะครับก็ทุกคนเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าซีกันจริงๆนะครับเพราะมาอยู่บ้านเดียวกันเป็นเดือนเลยนะด้วยการกินด้วยกันนอนด้วยกัน
อาบน้ำก็อาบด้วยกันนะเลิศเลิศ
เอ้ย ไม่ได้อาบด้วยกันต่างคนต่างอาบ
ก็ต่างต่างอาบไงก็แต่อาบอยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้มีผูกพัน
ครับ ใช่นะครับเราเรียกว่าเห็นความผูกพันแน่นอนและที่สำคัญรู้ไส้รู้พุงกันด้วยอ่า
อ่าส่วนรู้ไส้รู้พุงกันนี้เราก็อยากรู้เพราะฉะนั้นอยากเมาเลยค่ะของคนเมาน้องต้นเลย
ต้นก็จะชอบเล่นของครับ
เล่นของ
มีมนต์ดำตลอดเวลา
คุณใส่เหรอ
ค่ะ
ยังไงยังไงยังไงให้ยังไง
ลองสิคะ
อ๋อไอ้รุดจงรอน้อยลงรอน้อยลงรอลง
หรอ
อ๋อ
แล้วเราสามารถทำของให้คนอื่นหล่อน้อยลงได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่แล้วเนี่ยไหม
เราก็จะบอกเขาว่าเฮ้ยเลิกทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันเป็นจริงขึ้นมา
เออเราต้องกลัว
เดี๋ยว
ทำใส่รุ่นเดียวเหรอคะ
ครับ
เดียว
อ๋อแก้มไม่เคยโดนอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ค่อยโดนนะคะ
อ่ะเขาเมาเราแล้วเราคืนสิเมารุดต่อรุดต่อ
มา เออ
ครับวันแรกนั่งรถตู้ไปกันอยู่อยู่ดี
พี่รุธชอบเล่นเกมอะค่ะเล่นเกมออนไลน์ตอน
เล่นเกม
ใช่
ยังไม่ได้เข้าบ้านแล้วแบบเขาจะนั่งอยู่คนเดียวแล้วอยู่ก็จิ้ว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  งงว่าเป็นอะไรกัน
เขามีปัญหาเกี่ยวกับระบบสัตว์เขาแต่งขึ้นมาเองเห็นอะไรเห็นอะไรลูกลูกจิ้วจิ้ว
คือ เฮ้ยหลอน
ไม่ใช่ครับก็คือที่เรากำลังฟังเพลงอยู่เรามีอารมณ์ใช่ไหมเราก็จะจู้ไปตามอารมณ์ของเราอะไรอย่างนี้ว่า
ต่างคนต่างก็มีเรื่องเขย่าขวัญนะเฮียคนนี้ก็เล่นของเฮียคนนี้ก็ขึ้นมายิงคนอื่นจิ้ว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 นะแล้วเจ๊คนนี้ล่ะคะเจ๊แก้มเขามีอะไรคะเขามี
เออ ใช่
น้องเขาเป็นคนที่พลังเยอะมากครับ
อะไรเขามีอะไร พลังเยอะ
ครับยังไงครับ
ก็ดีสิ
เกตอ่ะท่าประจำตัวครับ
ไหนไหน